เออใช่ ใครวะ เสียงใครวะ
อ้าว เฮ้ยอะไรอ่ะ พี่พี่มีไอวอลไหม
เฮ้ยมันมามันตามมา
หายละ
พลีชีพ พลีชีพ
พี่ พี่เอาเก็บให้ได้นะพี่เดี๋ยวผมจะไปดูในไลฟ์ต่อถ้าพี่ตายนะ
เข้ามาดิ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 นี่ นี่เด
easy boy
้ นี่
พี่หลังเดี๋ยว
พลีชีพ เราจะไปแตกด้วยกัน
ผมแยกแล้วกัน
มีมีอยู่เอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบคน
ระวังตัวเลยนะพี่ถ้าพี่ตายมานี่ชุบชุบยากนะพี่
โอเคโอเค
เราไม่มีของ
โอ้คนเยอะมาก โอ้ไม่ใช่คือดูคลิปเดี๋ยวโอ้ไอห่านี่มีปืนแล้วนี่หว่าขึ้นหลังคาแป๊บ
พี่อยู่ไหนพี่
พี่อยู่บนหลังคาพี่ปลอดภัยแล้ว โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวผมไปฆ่ามันก่อน
ไม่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 จะยิงกูอ้าอ้า
พี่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  เออพี่
ตายกลางอากาศพี่ก็เลยจะมาบ้านนี้อ่ะ มันยิงกลางอากาศเลยอะอะไรกันนะ เฮ้ย
พี่เอายาไหมพี่
หมดแล้ว เอาเอาเอา เอาทุกอย่าง เฮ้ยเฮ้ยคนระวังนะ เออเออโคโน่สงครามโคโน่ปะทะโคโน่มาพี่คอย support อยู่ด้านหลัง
พี่พี่มีปืนอะไรแบบพี่ผมไม่มีกระสุนอะ
เออพี่บีลูกซองกับ ยู เอ็ม พี ไฟ อ่ะอ่ะมันออกมาทางนี้
เฮ้ยตึงพี่ตัวตึงพี่ถอยถอยพี่พี่ถอยพี่ตัวตึงตัวตึง
อืมอืม
ผมไปแล้วนะพี่
โอเค อุ้ยลูกกระสุนหมด
ตัวตึงพี่ตัวตึงเดี๋ยวผมไปชุบหาชุบวิธีชุบเบอร์สามก่อน
เอาลูกซองไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยตึงเหรอมันตึงตึงมากไหม
ในที่สุด มันตึงพี่มันตึงมันตึง น่าจะแรงแดงอะพี่หนีก่อนพี่ทำไงดีผมช่วยไม่ได้อะผมหนีมาแล้ว
อือ พี่ก็หนีเหมือนกันมันน่าจะเห็นพี่พี่น่าจะไม่รอดพี่น่าจะไม่รอดอุ้ยขอโทษขอโทษ
พี่ easy boy เล่นยากนะพี่
เดี๋ยวพี่ไปชุบตรงนี้เลยเดี๋ยวพี่ไปชุบตรงนี้เลยเออจะ ใครวะ เสียงใครวะ
อ้าว เฮ้ยอะไรอ่ะ พี่พี่มีไอวอลไหม
เฮ้ยมันมามันตามมา
หายละ
พลีชีพ พลีชีพ
พี่ พี่เอาเก็บให้ได้นะพี่เดี๋ยวผมจะไปดูในไลฟ์ต่อถ้าพี่ตายนะ
เข้ามาดิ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 นี่ นี่เด
easy boy
้ นี่
พี่หลังเดี๋ยว
พลีชีพ
เบอร์สามกับเบอร์สี่ครับเปิดไมค์หน่อยได้ไหมครับอยากอยากได้ยินคนเล่น
ไปแล้วโว้ยไม่อยู่แล้วโว้ย
โอ้เงียบ พี่จะตายไหมเนี่ยผมผมผมรอจุดชุบเนี่ย
น่าจะไม่เหลือ
พี่วินเขาไม่ใช่มนุษย์อ่ะพี่ไอซ์พี่พี่ไอซ์บาร์เบอร์เขาบอกมา พี่วิน
โอ้โห
เออ
เพียงเสี้ยววินาทีมอไซค์ไปเลย
เดี๋ยวอ่าอ่าให้พี่ไปกับผู้หญิงก็ได้นะผม
ไม่ไม่ไม่ไปละ ผู้หญิงคงบอกอะไรวะเนี่ยนี่สาวบางโพเห็นไหมเขาเร็วกว่าเราอีก
เขา
เฮ้ย
เฮ้ย
สาวบางโพเฮ้ยจะไปละฮะ
เก็บเลยเก็บเลย ไปเลยไปเลยเข้าวง
เฮ้ยมีคนมามีคนมาลง airdrop โอ้โห
โคโน่โคโน่
ยืนชิวเลยนะแม่นาง
ยิงมันยิงมันยิงมัน
เฮ้ยเฮ้ยจะโดนโดดยิงอือหือ
ผมได้คนเดียวก็พอใจละพี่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  พี่บ้า
สวย เฮ้ยมีคนมีคนอีกยอดทางเปล่านี่ไปชิดอย
ครับ
ระเบิดจ้า
ไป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 เป็นทีมครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้
โอ้ยมันหลบวะ
เลือดเหลือสองเลยพี่ตึงนะตึงนะตึงนะตีนี้ตึงนะ
ตึงตึงตึง
ระวังพี่ระวังเออ พี่เล่นไม่เก่งไม่เป็นไรพี่
support อยู่ support อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสอน เจาะไอ้บอลให้แล้วกัน
มันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ทางสะพานนะ
เฮ้ย สายระเบิดเหมือนกันนะเราอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่
ล้ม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  แตกยังตัวทั้งล่างแตกยัง
ตายฮะบูย่า
ตายยัง เฮ้ยวู้
พี่
สายตึงสวัสดีครับสาวบางโพ สาวบางโพนี่มันโกรธจริงๆ <laughs> พี่ว่า Free Fire มันก็เล่นง่ายนะแต่ว่าเขาบอกมีคนเกลียดเยอะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องเกลียดเกมกันด้วยน้องอาจจะไปเจอแบบผู้คนแบบด่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่ก็เคยเจอเหมือนกันนะแบบท็อกซง toxic อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าน่าจะเปลี่ยนกันได้นะครับพี่โลเกตอะไรเงี้ยบอกบอกห้ามซ้ำศพอะไรเงี้ยนะฮะก็บอกกันดีๆนะครับน่าจะเปลี่ยนได้นะอย่างเช่นสาวบางโพ เดี๋ <laughs> ยวไปแลกของดีกว่า แต่ว่าน้องเขาบอกให้เฝ้าอ่ะเราขึ้นไปบูชายันเขาดีกว่ามา เออใจเย็นใจเย็น <laughs> เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วฟื้นคืนชีพ
พี่สวัสดี
เออสวัสดี
เออ
นี่ปืนปืนปืนนี่ปืนอ่าใส่ตึงใส่ตึงเขาเล่นกัน
พี่มี เอ็ก เอ็ม แปด ไหมอ่ะพี่ไอ เอ็ก เอ็ม แปด อันใหม่อ่ะตอนนั้นที่พี่สไอลง Free Fire อ่ะรหัสแฟน
อ๋ออันนั้นของแฟนพี่ เขาอยากได้
อ๋อ <laughs> พี่ก็เลยเติมให้ว่างั้นง่าย
ใช่เติมให้จนไม่เหลือเงินเติมให้ตัวเอง <laughs> เฮ้ยมีคนมีคนด้านหน้ามีคนด้านหน้า
ๆเอ้ยพี่พี่พี่อย่าพี่พี่ ดาวพี่ดาวพี่ เพื่อนมันเพื่อนมันอยู่ข้างบนระวัง อันนี้ทิ้งของพี่ไปเอาเลยมีไอวอลด้วย
ฮะ มีคนขี่รถมา ระวังระวังระวัง อ้อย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 พี่โดนอะไรสักอย่าง
รถไม่ระเบิดพี่ แดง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 เออเดี๋ยวเฮ้ยเขาดัก stream เขาดัก stream
เหรอ
เออ
เอ้า
รีบรีบจัง เขาดัก stream เรา
จริงเหรอ
ใช่พี่เขาดัก stream พี่
คนนี้ล่ะ
เขามาจับไงพี่
อุ้ยขอโทษ
อ่ะอ่ะอ่ะพันยาก่อน
ละก่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วก็มีคนนะพี่โลเกตแบ็คคุงไอบาร์บี้ด้วยพี่
อ๋อเขามาตรงนี้เขามาตรงนี้นี่ไงสวัสดีครับ สวัสดีครับเห็นไหมเนี่ย
ย่อย่อย่อ
ย่อย่อย่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยอย่ายิง
เขาทำแบบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยอย่ายิง
ใช่ไหมอ่ะเขามาใช่ไหมเขามาใช่ไหม
อย่ายิงอย่ายิง
เขามาจะเอาเขาขัง
เฮ้ยย่อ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 
เขาขังตัวเอง
น่าจะดัก stream
ฮัลโหลฮัลโหลครับสวัสดีครับเฮ้ยเฮ้ย
ย่อย่อก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วล่ะไม่ใช่แล้วล่ะเนี่ย ไปน้ำเนี่ยไปน้ำเนี่ย
ใช่ละ
<laughs> เฮ้ยพี่โดนลักพาตัว
อ๋อครับ เหลืออีกตัวหนึ่ง
พี่โดนลักพาตัว <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยอืออืออือมันมีมันมีอันนี้ด้วยเหรอมันมีตู้ตกลงมาให้แลกด้วยเฮ้ยอย่างแจ่มงะขอหน่อยแล้วกันนะก่อสามพิมพ์เราได้ลาโลกไปแล้วเฮ้ยมีคนมา
พี่เอาไปเลยพี่
สามคนเอ้ากูยิงอะไรเนี่ย นี่เป็นไงเป็นไงโดนไม่ดีโดนไม่ดีตู้นี้เป็นของพวกเราห้ามยุ่ง
ไม่พี่ไม่ใช่แบบดีไม่ได้แบบนั้นพี่ สายไม่ใช่
สวยเสียงสกาแสบตูดมากโอ้โหโคตรเยอะบนบ้านโคตรเยอะเอามันโอ้โอ้
ช่วยด้วย พี่พี่พี่หนีมาก่อนพี่ตัวตึงพี่
โอ้โอ้โอ้ ตึงเหรอนี่ตึง
ตึงตึงตึง
โอ้ เอ็ม เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าดาวพี่
นี่
ปืนยิงเลือดอันใหญ่อะ
น้อยมีมี
อ่ะอ่ะอ่ะผม
โอ้โหกระทะเน้นเน้น
ยังไงก็ตายอ่ะบอกเลยโดนเจอพวกเราแล้ว
นี่เอออ้าอ้า
เออ easy boy ชุบได้ชุบได้ผมยิงเลือดให้อยู่
ระวังนะระวัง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 สุดๆเลย
เออชิบหายแล้ว
ปะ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  พี่มีไอวอลอยู่พี่มีไอวอลอยู่โอ้
ตั้งให้วอพี่ตั้งให้วอ
มา
พี่
สวย
ลองไปหามุมก่อนมา
เอเลี่ยน นี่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 ยอดครับสุดยอดสุดยอดเก่งมากเก่งมาก
อะไร จริงๆ <laughs> เน็ตผมดีจริงๆเลย
นี่ Where is the mood เราอยู่ระหว่างกลางเลย
นายนายมาเร็วนาย นายมาเร็วนายเข้าวงเนนาย นายรอดแล้ว
โดนโดน วี เอส เอสพี่ติดพิษโคตรเยอะแต่ข้างบนข้างบน
พี่พี่พี่ เฮ้ยด้านบนด้านบนด้านบนเข้าหลังเข้าด้วย หลังพี่หลังหลังพี่หลัง
หลังหลังเยอะมาก
บนด้วยข้างบนด้วยมีตัว ลอยตัวลอย
อุ้ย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 
เออเออเออผมโดนยิงหกสิบ
มันมา มันมาทุกที่เลย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นต่อไปต่อไปพี่เออไม่ทัน
ได้ไหมโอ้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โห อยู่ตรงบ้านอยู่ตรงบ้าน
ระวังหลังด้วยพี่สองที่สองทางเลย้
อืม โอ
เออไม่รอด
ไม่ทัน ซ้ายขวาหน้าหลังมันอยู่ทุกที่เลยมันเป็นผีหรือไงวะ
เดี๋ยวจะเชื่อนะ